สวัสดีค่ะทุกคน เรา Kimi Fukuyume นะคะ วันนี้ก็จะเป็นของคิวของ KimiEng นะคะ ทุกวันที่ 10 เช่นเคยนะคะ เตรียมความพร้อมก่อนแต่งประโยคในภาษาอังกฤษ จากหนังสือฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษกับครูดิว เริ่มจากศูนย์ก็เก่งได้เองชัวร์โดย KimiEng นะคะ หรือ Kimi Fukuyume ฝึกใช้คำสรรพนาม ประธานอยู่หน้า verb นะคะ I you we they he she it กรรมอยู่หลัง verb me you us them him her it คำหน้านามแสดงความเป็นเจ้าของหน้า noun นะคะ ก็คือด้านหน้านามนั่นเองนะคะ my your our their his her it คำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของไม่มี noun ตามก็คือไม่มีคำนามตามนะคะ my your us theirs his her it คำสรรพนามสะท้อนตนเองอยู่หลัง by นะคะ myself yourself yourself ourselves themselves himself herself itself นะคะ pronoun ที่เป็นประธานกับกรรม เป็นประธาน มักจะขึ้นต้นประโยคหรืออยู่หน้า verb เช่น I walk ฉันเดิน เป็นกรรมอยู่หลัง verb หรือ preposition I love them ฉันรักพวกเขา คำหน้านามแสดงความเป็นเจ้าของกับคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ เราสามารถใช้คำสรรพนามทั้งสองแบบแสดงความเป็นเจ้าของได้เหมือนกัน แต่มีโครงสร้างต่างกัน คำนำหน้านามแสดงความเป็นเจ้าของตามด้วยคำนาม She is walking her dog เธอกำลังพาหมาของเธอไปเดินเล่น คำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ That cat is her แมวตัวนั้นเป็นของเธอ เติม s แล้วไม่ต้องมีนามนะคะ ตรงนี้ไม่มีนามตามหลังนะคะ คำสรรพนามสะท้อนตนเอง คือคำสรรพนามที่ลงท้ายด้วย self หรือ self ใช้เพื่อพูดถึงตัวเอง หรือทำด้วยตัวคนเดียว มักใช้หลัง by เช่น Kimi like to talk to herself คิมิชอบพูดกับตัวเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันตอนนี้คุยกับตัวเองนะคะ แต่ออกช่อง <laughs> I did my homework by myself ฉันทำการบ้านด้วยตัวเอง สรุปการใช้ pronoun pronoun เป็นได้ทั้งประธานและกรรม จะมีรูปต่างกันคือ he ประธาน him คือกรรม pronoun ใช้แสดงความเป็นเจ้าของได้ คำนำหน้านามแสดงความเป็นเจ้าของตามด้วยคำนาม คำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของเติม s ไม่มีคำนาม คำสรรพนามสะท้อนตนเองใช้พูดถึงตัวเอง มีคำว่า self หรือ self ตามข้างหลัง เช่น myself yourself himself หรือ ourselves นะคะ อันนี้ apostrophe s เดี๋ยวนะคะ ไอตัวนี้เขาเรียกว่า อยู่หน้าไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้เราเรียนกับหนังสือของครูดิวอยู่ที่บทที่สารบัญก่อน 115 ก็คือบทที่ 20 นะคะ อ๋อ apostrophe อ่ะ ถูกแล้ว อันนี้คือ apostrophe s นะคะ ใช้บอกเจ้าของได้นะว่างั้น ตามหนังสือนะ วิธีที่เราใช้แสดงความเป็นเจ้าของได้ นั่นก็คือการใช้ apostrophe s ก็คือข้างบน apostrophe คือตัวนี้ ตามด้วย s นะคะ แล้วก็หลังคำนาม เจ้าของอยู่หน้านะคะ เช่น Kimi phone is broken โทรศัพท์ของคิมิพัง ถ้าคำนามนั้นเป็นคำนามพหูพจน์ที่ลงท้ายด้วย s ให้เติม apostrophe หลัง s ได้เลยนะ เช่น These are the student paper ใส่ตรงนี้เลยข้างหลัง กระดาษพวกนี้เป็นของนักเรียน จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับการใช้คำสรรพนามนะคะ EP ต่อไปของ KimiEng ก็คือ การฝึกใช้คำนามเอกพจน์กับพหูพจน์นะคะ โอเคค่ะ ทุกวันที่ 10 เช่นเคยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะ